สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama News ขอนำพาท่านผู้ชมมายังสมรภูมิการสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครน ในวันที่ หนึ่งพันสามสิบ ครับ เริ่มจากในพื้นที่ของยูเครนกันก่อนเลยนะครับ ไฮไลท์วันนี้อยู่ที่สมรภูมิเมืองโทเรสนะครับ มีการปะทะกันอย่างหนัก ไม่มีใครยอมใครครับภูมิภาคนี้ แล้วก็ตลอดแนวครับนะครับ ตั้งแต่ซาโปริเซียครับ มาถึงคูราคอฟ โปคอฟ แล้วก็ถึงคาคิฟเลยครับ ตลอดแนวมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนในพื้นที่ประเทศรัสเซียนะครับ ที่ภูมิภาคคุสนั้น วันนี้การสู้รบยังคงดุเดือดเป็นอย่างมากนะครับ ตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนนะครับ มีการปะทะกัน ทั้งทหารรัสเซียนะครับ ทั้งทหารเกาหลีเหนือนะครับ ในวันนี้เป็นอีกวันนะครับที่รัสเซียสูญเสียเยอะมากนะครับ ทั้งทางด้านกำลังพลและทางด้านยุทโธปกรณ์นะครับ ส่วนทางกองทัพยูเครนนะครับ ไม่ใช้กำลังพลเข้าปะทะโดยตรงนะครับ ทางยูเครนส่วนใหญ่จะใช้โดรนสังเกตการณ์จากด้านบน แล้วก็ใช้อาวุธที่ควบคุมจากระยะไกลเข้าโจมตีนะครับ ผลของการสู้รบกันในวันที่ หนึ่งพันสามสิบ เป็นดังนี้ครับ ทหารรัสเซียเสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ นาย บาดเจ็บ เก้าพันหนึ่งร้อย นาย รถถัง สิบห้า คัน รถเกราะ ยี่สิบเก้า คัน ยานยนต์ทางทหาร แปดสิบเอ็ด คัน ปืนใหญ่ สามสิบสอง ระบบ โดรน ห้าสิบ ลำ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ วันนี้ถูกทำลายเพิ่ม สาม ระบบครับ กระสุนปืนใหญ่ สามพัน นัด กระสุนปืนเล็ก หนึ่งแสน นัด ลูกจรวด อาร์ พี จี ห้าพัน ลูก และรวมยอดความเสียหาย ทั้งหมดของกองทัพรัสเซียในวันนี้ เท่ากับ สิบสี่ล้านห้าแสนแปดพันสี่ร้อยสิบหก ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะครับ ส่วนทิศทางของสงครามนั้น ท่านประธานาธิบดีปูตินกับกล่าวอย่างมั่นอกมั่นใจนะครับว่ารัสเซียจะชนะอย่างแน่นอน ทุกวันกองทัพของเรายึดพื้นที่ได้มากมาย ชัยชนะนั้นอยู่แค่เอื้อมครับว่าแล้วก็ระดมกำลังเกณฑ์ทหารก็เป็นการใหญ่ ชาวรัสเซียส่วนหนึ่งก็คล้อยตามนะครับ ส่งลูกหลานเข้าร่วมกับกองทัพด้วยความภาคภูมิใจ ตอนนี้ทั่วทั้งประเทศรัสเซียนะครับกำลังมีการระดมเกณฑ์ทหารกันนะครับ ทหารรัสเซียที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บนะครับ ตอนนี้ สี่ ล้านกว่านายแล้วนะครับ จะเข้า ห้า ล้านใกล้แล้วนะครับ ซึ่งก่อนเอ่อการบุกยูเครนนั้นก่อนที่จะเริ่มสงครามนั้น รัสเซียมีทหารประจำการอยู่ สอง ล้านนายนะครับ ทั่วทั้งประเทศ สำหรับการบุกยูเครนนั้นทางกองทัพรัสเซียระดมพลมา สองแสน นายเท่านั้นนะครับ ทหารเกาหลีเหนือที่ขอเพิ่มไปนั้นตอนนี้ก็ได้มาถึงสมรภูมิคูสแล้วนะครับ แล้วก็รัสเซียดึงเอารถถังนะครับจากป่าช้ารถถังนะครับที่ปลดประจำการแล้วจากทั่วประเทศนะครับ ที่พอใช้การได้นะครับ ก็นำกลับเข้ามา ครับซึ่งตอนนี้ การลำเลียงก็ มาถึง สมรภูมิแล้วบางส่วนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กราบขอบพระคุณทุกคำติชม ครับสวัสดีครับ